แถวที่ 1 จะช่วยด้านแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย ทางสามแพร่ง ซอยตัน ประตูตรงกัน หรือธรณีสารต้องโทษ หากใครมีปัญหาตามที่กล่าวมา แถวที่ 1 นั้นจะช่วยปกปักรักษาและให้คุณด้านนี้ แถวที่ 2 จะหนุนดวงเช่น แก้ดวงตก ดวงขาด พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก ทำมาค้าขายไม่ขึ้น แถวที่ 2 นี้จะช่วยพลิกร้ายให้กลายเป็นดี แถวที่ 3 กันคุณไสยมนต์ดำ กันคนปล่อยของ ต้องมนต์ กันผีสาว กันเสนียดจัญไร ตัวอย่างเช่น คนที่ตายโหงเพราะถูกรถชนตาย วิญญาณจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด เร่ร่อนจึงต้องหาตัวตายตัวแทนมาเฝ้าสถานที่นั้นๆ แล้วตัวเองจะได้ไปเกิด ยันแถวนี้จะช่วยกันของเหล่านี้ได้ วิญญาณจะไม่เข้ามาใกล้ เพราะว่ามีของดีคุ้มครอง แถวที่ 4 เป็นแถวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ช่วยให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พลิกร้ายให้กลายเป็นดี หวังสิ่งใดย่อมสมความปรารถนาในสิ่งนั้น แถวที่ 5 เป็นแถวแห่งเสน่ห์มหานิยม เป็นเมตตาแก่คนที่พบเห็น เจรจาต่อรองก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องค้าขาย เป็นมหามงคลนักแล